สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoodLand and House นะคะ อย่าเพิ่งงงนะคะว่ามาทำอะไรอยู่กลางเกาะถนนนะคะ ก็ ที่ดินวันนี้ที่เราจะพาท่านผู้ชมมาชมกันอยู่เนี่ยอยู่ติดถนนทางหลวง4เลนทั้งสองฝั่ง วันนี้พาท่านผู้ชมมาไกลกันถึงตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะคะ ก็ที่ดินเนี่ยมีศักยภาพซึ่งพัฒนาแล้วมาส่วนหนึ่งก็ก่อนที่จะนำไปดูที่ดินว่ามันสวยแค่ไหนเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังค่ะว่าสืบเนื่องว่าการพัฒนาในส่วนของที่ดินในตำบลโคกกลอยเนี่ยมาจากการรองรับจากนักท่องเที่ยวที่จะมาจากภูเก็ต เนื่องจากว่าภูเก็ตเนี่ยเราทราบกันดีนะคะว่ามันเป็นเมืองตากอากาศท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของโลก ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาทั้งไทยและต่างชาติทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-8 แสนต่อเดือน ซึ่งมันทำให้การจราจรทางอากาศและทางบกเนี่ยคับคั่งมาก ดังนั้นรัฐบาลจึงมีแผนรองรับการขยายตัวการท่องเที่ยวตรงนี้จากภูเก็ตให้ไหลมาสู่ตัวพังงาในอนาคตอันใกล้นี้ ดังนั้นก็จึงมีการสร้างสนามบินอันดามัน ซึ่งเป็นสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ที่ตำบลโคกกลอยจังหวัดพังงานี้นะคะ แล้วก็ยังไม่นับรวมโปรเจกต์ใหญ่ๆที่จะตามมาหลังจากสนามบินนานาชาติเกิดแล้ว เช่นบ่อนคาสิโน ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างเสนอร่างอนุมัติกันอยู่ในรัฐบาลนะคะ ก็เรามาชมที่ดินกันนะคะว่าที่ดินแปลงที่อยู่ในตำบลโคกกลอยเนี่ยอยู่ใกล้สถานที่สำคัญต่างๆยังไงและสวยแค่ไหนค่ะ ตามมาดูค่ะ ก็ที่ดินที่จะนำเสนอให้ชมกันแปลงแรกนะคะ คือแปลงหัวมุมถนนนี้ซึ่งติดถนนสองด้านทั้งถนนทางหลวงและถนนสาธารณประโยชน์ แปลงนี้จะมีเนื้อที่ 18 ไร่นะคะ ซึ่งยาวไปจนถึง บ้านหลังที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั้นนะคะ ถนนทางนี้เนี่ยเป็นถนนที่ใช้สำหรับเดินทางลงสู่หาดนาใต้นะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเรามี2แปลง แปลงหัวมุมทางนี้กับแปลงทางด้านขวามือเนี่ย4ไร่3งานนะคะ ซึ่งที่ดินตรงนี้เนี่ยสามารถแบ่งตามความต้องการของ ลูกค้าได้เลยค่ะ ว่าต้องการซื้อยกแปลงทั้งหมด หรือว่าจะขอซอยแปลงก็สามารถทำได้นะคะ ถนนตรงนี้ก็เป็นทางสู่หาดเลยนะคะ ห่างไปเพียงแค่ 600 เมตรก็ถึงหาดนาใต้แล้วค่ะ ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ตั้งแต่หัวถนนนะคะ ยาวไปยันถึงบ้านหลังที่กำลังจะเดินไปอยู่นี่เป็นเนื้อที่ 18 ไร่ ซึ่งสามารถแบ่งขายได้ตามความต้องการของผู้ซื้อนะคะ ค่ะ พื้นที่ 18 ไร่ทางฝั่งนี้ ตั้งแต่หัวถนนยันถึงบ้านหลังนี้นะคะ เป็นเนื้อที่ 18 ไร่ ซึ่งด้านหลังเนี้ยจดคลองสาธารณะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ถือว่า ได้คลองบรรยากาศ ร่มรื่นเข้าไปอีกนะคะ ได้ยินเสียงทะเลเดินมาทางนี้ ใช่ ก็จะได้ยินเสียงคลื่นนะคะ ข้างหน้านี้เป็นทะเลแล้วค่ะ ค่ะ จากตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นคลองสาธารณะที่บอก บรรยากาศดีเลยค่ะ สร้างศาลาริมแม่น้ำเล็กๆในที่ก็จะงดงามเลย ตอนนี้ผู้ใช้ประโยชน์เป็นน้องควายนะคะ แช่น้ำกันสบายใจมาก ค่ะ ส่วนแปลงหัวมุมถนนตรงนี้เนี่ยถนนสองด้านเลยนะคะ ด้านหนึ่งเป็นถนนทางหลวง ด้านหนึ่งเป็นถนนสาธารณประโยชน์ อันนี้เนี่ยคือแปลง4ไร่3งานค่ะ แปลงนี้ ก็คือ4ไร่3งาน ฝั่งตรงนู้นก็คือที่ดิน 46 ไร่ ซึ่งเป็นสวนปาล์ม ค่ะ ก็ที่ดินเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะมาพัฒนาต่อทั้งในเรื่องของระบบการประปาการไฟฟ้าก็เข้าเรียบร้อยหมด ฝังท่อระบายน้ำก็ทำเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ก็ว่ากันง่ายๆนะคะว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยความเจริญเนี่ยมารองรับไว้หมดแล้ว ทั้งการเดินทางโดยทางรถยนต์ถนนก็เป็นถนนทางหลวง4เลน และยังมีถนนทางสาธารณะเข้าสู่หน้าที่เนี่ยพร้อมด้วยการไฟฟ้าการประปาเนี่ยก็เข้าถึงหมดแล้วค่ะ ที่ดินตรงนี้เนี่ยนะคะ นอกจากจะใกล้หาดนาใต้แล้วเนี่ยมันยังห่างจากสะพานสารสินเพียงแค่10กิโล ซึ่งมันเป็นประตูเข้าสู่ภูเก็ตได้สบายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสถานที่ที่รองรับการ ที่นักท่องเที่ยวล้นจากภูเก็ต ไหลมาสู่ที่หาดนาใต้ ซึ่งหาดนาใต้เนี่ยมีความยาวตลอดแนว 7 กิโลเมตรเนี่ยเป็นหาดทรายที่ เรียบสงบแล้วสวยงามมากนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ทยอยกันเข้ามาที่นี่ค่ะ อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะว่า นักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตเนี่ยก็จะหลบหนีความวุ่นวายจากที่ภูเก็ตเนี่ยมาที่หาดนาใต้เนี่ยค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มากมายหลายเจ้าเลยทั้งโรงแรมทั้งที่พักทั้งบ้านจัดสรรนะคะ ระดับหรูพูลวิลล่าโรงแรม 5 ดาว คืนละแสนกว่าบาท ก็มาเปิดรองรับที่หาดนาใต้เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็คับคั่งมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนักพัฒนาอสังหาเนี่ย ยังสามารถเข้ามาหาซื้อที่ดิน ที่ตำบล โคกกลอยเนี้ยตอนนี้ยังหาซื้อได้ง่ายกว่า เดี๋ยวอีก 4-5 ปีต่อไปราคามันก็ไม่ใช่ราคานี้แล้วค่ะ ก็อยากจะให้ เชิญชวน ท่านนักพัฒนาที่ดินหรือท่านใดที่สนใจต้องการที่ดินที่จะมาปลูกบ้านพักตากอากาศที่นี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่อง GoodLand and House และก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0644161922 หรือ LINE @0644161922 ตามด้านล่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ